สวัสดีครับ สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้สวัสดีแฟนที่มาทางเข้ามารับชมในช่องของ DEER ETIHAD ด้วยนะครับ สกู๊ปข่าวของซิตี้วันนี้ครับเป็นเรื่องของริยาดมาเรสครับ ส่งข้อความถึงอาร์เซนอลหากไม่นิ่งพอคุณอาจทำแชมป์หลุดมือก็ได้นะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของช่อง DEER ETIHAD กับพักยก สองสี่ นะครับ ที่นี่ครบจบทุกความมัน เหมาะสำหรับสายบู๊สายไฟเตอร์ครับ ใครที่ต้องการแนวทางใหม่ๆ สามารถแอดไลน์เข้าไปได้เลยครับกับ @พี เค สองสี่ นะครับ ขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ก้าวขึ้นสู่การไล่ล่า สาม แชมป์ในซีซั่นนี้ หลังจากที่พวกเขาสามารถทะลุเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพด้วยการเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สามต่อศูนย์ และที่สำคัญพวกเขาจะมีโปรแกรมลงเผชิญหน้ากับทางอาร์เซนอลในศึกพรีเมียร์ลีกวันพุธนี้ ริยาดมาเรซเตือนอาร์เซนอลว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่มีความตั้งใจที่จะก้าวเท้าออกจากสารระบบการลุ้นแชมป์อย่างแน่นอน ในขณะที่พวกเขาต้องการจบฤดูกาลที่น่าตื่นเต้นแบบสวยหรูที่สุด เดอะบลูเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในวันเสาร์และก้าวเท้าเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเอฟเอคัพโดยที่มาเรซทำแฮตทริกได้ในเกมดังกล่าวซิตี้ยังคงอยู่ในเส้นทางของแชมเปี้ยนลีกพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับเรอัลมาดริดและกำลังตามไล่ล่ามือปืนที่อยู่บนจุดสูงสุดของพรีเมียร์ลีกในตอนนี้ ทั้งสองฝ่ายจะพบกันที่สนามเอติฮัดในคืนวันพุธนี้ ซึ่งเกมดังกล่าวมีความสำคัญอย่างมากต่อการเดิมพันตำแหน่งแชมป์ของทั้งคู่ อาร์เซนอลถูกบังคับให้ต้องชนะเท่านั้น หลังจากที่ทำแต้มตกหล่นหายไปหลายเกมติดต่อกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการถูกทีมที่รอวันตกชั้นอย่างเซาแธมป์ตันบุกมายันเสมอที่เอมิเรตส์สเตเดียมสร้างความเสียหายไม่น้อยต่อทีมของมิเกลอาร์เตต้า นั่นหมายความว่าซิตี้มีโอกาสที่จะลดช่องว่างตามอยู่ ห้า แต้ม เพราะยังมีเกมในมืออีก สอง เกม หากเรือใบสีฟ้าสามารถงัดฟอร์มเก่ง เก็บชัยชนะเหนือเดอะกันเนอร์ในวันพุธนี้ได้ มันจะสร้างผลกระทบทางจิตใจอย่างมหาศาลต่อทัพเดอะกุนเนอร์ ซึ่งทางด้านริยาดมาเรสกล่าวว่าซิตี้ไม่มีความตั้งใจที่จะปล่อยให้โมเมนตัมของพวกเขาลดลงอย่างแน่นอน การผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศเอฟเอคัพเป็นเรื่องมหัศจรรย์ ดังนั้นตอนนี้เราต้องมีสมาธิกับเกมลีก และเกมต่อไปกับทางอาร์เซนอล เขากล่าวกับ ไอ ที วี Sport ผมคิดว่าเรามีทีมที่ดีและน่าทึ่งมาก ทุกคนผลักดันซึ่งกันและกัน และมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือกัน นั่นคือหนทางสู่ความสำเร็จ และเราต้องเดินหน้าแบบนี้ต่อไปจนกว่าจะจบฤดูกาล ทางด้านบอสใหญ่ของเราครับ เป๊ป กวาร์ดิโอลากล่าวกระตุ้นแฟนบอลช่วยเข้ามาซัพพอร์ตเสียงเชียร์ข้างสนามให้กับเรือใบสีฟ้า แน่นอนว่าโมเมนตัมเป็นกุญแจสำคัญ ไม่สำคัญว่าคุณจะเล่นทุกๆ สาม หรือ สี่ วัน หากคุณชนะ ชนะ และชนะ ในวันพุธนี้มันสำคัญมาก เป็นนัดชิงชนะเลิศ กับทีมที่เป็นทีมที่ดีที่สุดในอังกฤษจนถึงตอนนี้ พวกเขานำหน้าเรา ห้า แต้ม ผมมองว่าทุกคนในแมนเชสเตอร์จะเป็นสีฟ้า และสนับสนุนพวกเรา เราต้องการเสียงที่เหลือเชื่อตั้งแต่นาทีแรก แม้มันจะเป็นเรื่องยากก็ตาม เพราะผมรู้ว่าเราจะเจอกับคู่แข่งแบบไหน แม้พวกเขาจะเสมอมา สาม เกมหลังสุด แต่วิธีการเล่นของพวกเขาก็ยังคงยากที่จะรับมือได้ คุณต้องอ่านเกมให้ออกว่าคุณต้องทำอะไร ซึ่งมันเป็นเกมที่สำคัญมากสำหรับเรา ถ้าเราชนะมันเป็นหนึ่งในสเต็ปในการคว้ามันไว้ในมือของเราอย่างสมบูรณ์พรีเมียร์ลีกมี สิบถึงสิบเอ็ด เดือนในการทำงาน ทำงาน และทำงาน เรามีโอกาสแล้ว และเราต้องคว้ามันไว้ หวังว่าทั้งเอติฮัดจะเต็มก่อน สาม ชั่วโมง เป๊ป กวาร์ดิโอลาครับยังกล่าวพูดถึงทางริยาดมาเรสครับบอกว่า ผมพยายามโน้มน้าวริยาดอยู่เสมอ เขาสามารถช่วยได้หลายวิธี แต่เขามีความสุขเสมอเมื่อได้ลงเล่น มาเรสอยากเล่นตลอดเวลา เพราะเขารักที่จะเล่น แต่สิ่งที่สำคัญเมื่อไหร่ที่เขาได้ลงเล่น เขาจะอยู่ตรงนั้นเสมอ และช่วยเราได้เสมอ สำหรับทางริยาดมาเรสครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญของซิตี้ครับ ในการพาทางทัพเรือใบสีฟ้าเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศใน เอฟ เอ คัพของปีนี้ครับ มาเรสครับเป็นฮีโร่แฮตทริกครับ ซัด สาม ประตูในเกมที่ชนะทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สามต่อศูนย์ นะครับ ส่งให้ทางซิตี้ครับ เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จครับ มาเรสครับยังกล่าวเตือนทางอาร์เซนอลครับ หากไม่นิ่งพอครับ พวกเขาอาจจะทำแต้มหลุดมือได้ครับ เพราะตอนนี้ครับโมเมนตัมทุกอย่างครับกำลังเหวี่ยงมาทางซิตี้ครับ และเชื่อว่าทัพเรือสีฟ้าทุกคนครับ จะรวมพลังและพยายามที่จะเอาชนะทางอาร์เซนอลให้ได้ครับ ในวันพุธนี้ทางด้านเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับ กระตุ้นแฟนบอลครับ ต้องการให้แฟนๆในเมืองแมนเชสเตอร์ครับ ซัพพอร์ตทีมให้มากที่สุดครับ พยายามส่งเสียงเชียร์ครับ แม้ว่าที่ผ่านๆมาครับ อาจจะมีหลายๆครั้งครับที่ว่าแฟนบอลจะเข้าสนามค่อนข้างน้อยนะครับ หรือว่าเสียงเชียร์อาจจะยังไม่เพียงพอครับ เป๊ปก็พยายามกระตุ้นครับ ให้แฟนบอลครับพยายามเอาใจช่วยนะครับซิตี้ในการนะครับล้มทางอาร์เซนอลให้ได้ครับ ถ้าหากว่าซิตี้ครับชนะทางอาร์เซนอลได้ในวันพุธนี้ครับ เรื่องของตำแหน่งแชมป์นะครับ มันจะเข้าทางซิตี้ได้อย่างแน่นอนครับ และเชื่อว่าสุดท้ายครับซิตี้จะสามารถทำได้ครับ และจะกลับมากุมชะตากรรมของการลุ้นแชมป์นะครับอยู่ในกำมือของตัวเองนะครับซิตี้ครับอีกสองแมตช์ครับที่ยังมีนัดตกค้างอยู่ครับ แล้วถ้าหากว่าซิตี้สามารถเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดครับ นั่นสามารถมองถึงแชมป์สมัยที่สามติดต่อกันของพวกเราครับ